กลับมาที่หน้าโรงรถจักรนะฮะ ได้ขบวน เก้าศูนย์เก้า แล้วก็ เก้าหนึ่งหนึ่ง นี่ขบวนเดียวนะ น่าจะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง ไม่ได้ดูข้างเลย ขบวนแปดสี่ ขบวน สามศูนย์สอง นะครับ แล้วก็ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสาม นะโอ้ยมาพร้อมกันเลย กำลังลอด ทางยกระดับของรถไฟฟ้าสายสีแดง ตอนนี้กำลังเคลื่อนมารถ สามศูนย์สอง นี่ได้อัลสตอมครับ ด้านข้างนั้นเป็น คิว เอส วาย ตีคู่กันมา เขาจะแข่งกันมาหรือเปล่านะฮะ แหมเสียง บรรเลงเสียงเพลงงานแข่งเรือนี่ดังขึ้นมาในหัวเลยฮะ ใครที่กำลังดูอยู่ก็ลองจินตนาการมาแล้วครับ มาแล้วครับลูกเจ้าพ่อทรายทองมาแล้วหนีออกซ้ายหนีออกซ้ายนะมาแล้วครับ คิว เอส วาย ตามหลังมาตามหลังจี้มาจี้มาโอ้ยสายสีแดงครับสายสีแดง แม่วิ่งตัดกันมาพอดีครับคลิปนี้สามขบวนเลย อยู่ในชุดเดียว ไล่กันมาไล่กันมา คิว เอส วาย คิว เอส วาย จี้กันมา สามศูนย์สองนะจอดชะลอทางครับรอทางรอทางรอไหวไหม เอาเอาออกตัวมาแล้วออกตัวมาแล้วรอกันไปสลับกันไปสลับกันมา
นอกสอง
แหม นี่ขบวนยามเช้านะครับ ก็จะวิ่งตีคู่กันมาบ้าง จังหวะเขาก็มามามานี่โอ้โหไล่ตีคู่กันมาเลยฮะ คิว เอส วาย นี่ไม่ยอมแล้วครับ ปล่อยให้ขบวนสามศูนย์สองนั้นแซงไปก่อนตอนนี้ไล่จี้ไล่จี้ไล่จี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาโอ้โหอัลสตอมควันพุ่งเลยควันพุ่งควันพุ่งอัดเข้ามาครับแหมต้องพ่วงหนักด้วย คิว เอส วาย นั้นมีแค่คันเดียวมีคันเดียว เอาวิ่งมาวิ่งมาโอ้โหแซงแซงอัลสตอมแซงไปแล้วครับ แซงไปแล้วแซงไปแล้วแซงไปแล้ว เอาพามาสนุกนะ และสามศูนย์สองนะครับขบวนโดยสารจากลพบุรีก็ทำขบวนผ่านไป ส่วน คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสามก็เตรียมเดินทางกลับเข้าสู่โรงรถจากดีเซลบางซื่อ ได้เวลาก็กลับ มาแล้วครับเคลื่อนมาแล้ว ขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะที่ไปก่อนหน้านั้นน่าจะเป็น เก้าศูนย์เก้า ครับรถน่าจะแยกกันวันนี้มีรถเดินทางไป สี่ขบวนนะรถท่องเที่ยวมีไปชัยภูมิด้วยคีหะหนึ่งแปดสาม มีรอยัลบอสซัมมีอันนี้เลยมันต้องแยกกันไปจัดขบวนไม่ทันก็ไม่รู้ ลากบีดยาวๆ
ที่ห้าหนึ่งแปดสามมันมันสุด ลำนาลาย เพราะว่ามันไปชัยภูมิมันต้องต่อรถอีก
คิดว่า ไม่แน่ใจเลยพี่ไปไหน
ไปชัยภูมิ แต่แต่ สถานีชัยภูมิไม่มี
อาจารย์บอกไปไหมกับป้าย เนี่ยไปเจ็ดโมงอาจารย์ก็ไป
อืม
แอนซ้อนกับข้างหัว ได้อาจารย์ คนไหน ยี่สิบสี่